สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับไลฟ์หมากรุกไทยนะครับผม สำหรับไลฟ์นี้นะครับ จะนำเสนอเกมของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบ นะครับผม สุดยอดเซียนของประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะครับ พบกับท่านอาจารย์สิงห์ร้ายจาก8ริ้วนะครับ ซึ่งเล่นเป็นหมากสีดำนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมเกมกันเลยนะครับ หมากขาวท่านอาจารย์บุญสืบแซ่เฮงนะครับผม ส่วนหมากดำท่านอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อชวลิตนะครับ ท่านมีฉายาว่าสิงห์ร้ายจากแปดริ้วนะครับผม เรามาดูเกมกันเลยนะครับ หมากขาวเปิดหมากตัวแรกนะครับ โคนคอควาย2ครับ มาดูลีลาการเดินหมากของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบนะครับ ท่านอาจารย์สิงห์ร้ายนะครับ เดินเม็ดคอ7อาจารย์บุญสืบเดินโคนนะครับฉอ2ยังมองไม่ออกนะครับว่าจะเปิดรูปหมากในรูปอะไรสู้กันนะครับ หมากดำนะครับขึ้นโคนนะครับฉอ7นะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับพัฒนาเม็ดขึ้นงองู2ครับ ดูเหมือนว่ามีสิทธิ์ที่จะขึ้นม้ายงซ้ายนะครับ ม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับผม ท่านอาจารย์สิงห์ร้ายพัฒนาโคนขึ้นมานะครับงองู7อาจารย์บุญสืบพัฒนาม้าขึ้นจอ2ครับผม หมากดำนะครับพัฒนาม้าขึ้นมาจอ7ครับ อาจารย์บุญสืบเปิดเบี้ยคอ3ไปคอ4นะครับ เปิดทางให้ม้าหรือเม็ดได้ขึ้นไปใช้งานนะครับผม มาดูวิธีรับมือนะครับ ท่านอาจารย์สิงห์ร้ายเปิดเบี้ยคอ6มาคอ5นะครับ ในตานี้นะครับท่านอาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยก3ไปก4น่าสนใจมากๆนะครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้เบี้ยขอ6ของหมากดำนะครับขึ้นมาได้นะครับ ท่านอาจารย์สิงห์ร้ายตั้งรับด้วยโคนคอ6นะครับเป็นโคนนายผลนะครับ อาจารย์บุญสืบพัฒนาเม็ดนะครับขึ้นไปคอ3เป็นเม็ดซ้ายนะครับผม อาจารย์สิงห์ร้ายนะครับ พัฒนาม้าเป็นม้าเทียมนะครับ จังหวะนี้นะครับท่านอาจารย์บุญสืบปูเบี้ยขอไข่4ขึ้นไปทันทีนะครับ เป็นเม็ดซ้ายปู3เบี้ยริมนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายจาก8ริ้วนะครับเปิดเบี้ย งอ6ขึ้นมางอ5นะครับเปิดทางให้เม็ด และควบคุมพื้นที่กลางกระดานนะครับ ในตาที่9นะครับท่านอาจารย์บุญสืบ กินตัดนอกในกันก่อนเลยนะครับเบี้ยคอ4กินงอ5หมากดำมีทางเลือก3ทางเลือกนะครับในการต่อ หมากดำใช้เบี้ยกินนะครับ เพื่อนำเบี้ยมาควบคุมตรงกลางนะครับ จังหวะนี้ท่านอาจารย์สืบพัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายพัฒนาเม็ดขึ้น ที่งอ6อาจารย์บุญสืบนะครับลากเรือมาที่ขอ1นะครับ เพื่อส่งเบี้ยนะครับส่งเบี้ยขอไข่4ขึ้นไปขอ5โจมตีโคนหมากดำนะครับ ในตานี้นะครับท่านอาจารย์สิงห์ร้ายนะครับพัฒนาโคนขึ้นจอ6ในจังหวะนี้นะครับหมากขาว เลือกที่จะเดินเบี้ยริมนะครับ ขึ้นไปโจมตีเบี้ยในของหมากดำนะครับ บังคับท่านอาจารย์สิงห์ร้ายต้องหลบเบี้ยขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้เสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ เบี้ยขอ4กินตัด จังหวะนี้นะครับท่านอาจารย์สิงห์ร้ายใช้เม็ดกินต่อ เบี้ยงอ3ได้จังหวะเดินนะครับใช้เบี้ยไล่เม็ดเข้าไปนะครับ จังหวะนี้เม็ดตั้งก่อนนะครับ อาจารย์บุญสืบลำเลียงเม็ดขึ้นแท่นนะครับที่ขอ4อาจารย์สิงห์ร้ายพัฒนาขุนขึ้นเพื่อให้เรือผูกโยงกันนะครับ จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบยกม้าไปขอไข่3นะครับ ขยายรูปหมากนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายเปิดเบี้ยช6มาช5นะครับ อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยชอช้าง3ไปชอช้าง4รักษาทรงเบี้ยนะครับ หมากดำเดินเบี้ยยอ6มายอ5บังคับนะครับ บังคับหมากขาวต้องเดินเรือนะครับอาจารย์บุญสืบ หลบเรือมาที่ชอ1นะครับแล้วก็เป็นการผูกโคนไปในตัวนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายกินตัดเบี้ยเปิดทางนะครับ เปิดคลองเรือ เบี้ยยอ3กินขึ้น อาจารย์สิงห์ร้าย8ริ้วนะครับไม่รอช้านำเรือมาที่ยอ3นะครับ เพื่อเตรียมซ้อนเรือนะครับ จังหวะนี้ท่านอาจารย์บุญสืบนะครับนำขุนขึ้นงอ2นะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายยกเรือไปที่ ยอ8ซ้อนเรือนะครับ อาจารย์สืบครับนำเรือขอ1มาคอ1นะครับเตรียมยึดคลองนะครับ หมากดำเดินเรือนะครับมาที่ยอ2เกาะกินโคนของขาว แต่โคนของหมากขาวยังไม่ขาดนะครับจังหวะนี้อาจารย์บุญสืบพัฒนาโคนนะครับขึ้นไปที่งอ3ซึ่งเป็นตำแหน่งของโคนขุนพลนะครับ จังหวะนี้ท่านอาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจนำเรือไปที่คอ8ผูกโคนไว้นะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับนำโคนนะครับแยกร่างไปที่ชอช้าง3โจมตีเรือของดำนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจลากเรือเลยนะ จังหวะนี้นะครับ เรามาดูว่าท่านอาจารย์บุญสืบจะลำเลียงพลอย่างไรนะครับผม ท่านอาจารย์บุญสืบนะครับ ยกม้าจากขอ3นะครับมาที่ก1เตรียมที่จะขึ้นไปคอ2นะครับ เพื่อนำม้าขึ้นเท่นนะครับที่ขอไข่4นะครับ สังเกตที่การลำเลียงสลับตำแหน่งหมากนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนะครับยกม้าไปที่ขอ8ครับ เตรียมป้องกันตั้งรับนะครับ อาจารย์บุญสืบยกม้าไปที่คอ2ครับ อาจารย์สิงห์ร้ายเปิดโคนนะครับกลับไปที่งอ7 เรือนะครับมากอหนึ่ง เพื่อผูกริมไว้นะครับ จังหวะนี้ท่านอาจารย์สิงห์ร้ายนะครับนำเรือมาที่ย3เกาะกินโคน อาจารย์บุญสืบรอบคอบนะครับนำเรือมาที่ชอช้างหนึ่ง นะครับทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เดินหมากเราจะต้องมีความรอบคอบนะครับผม จังหวะนี้นะครับหมากดำเดินม้าจอ7ขึ้นมาชอช้าง6ขยายหมากนะครับขึ้นมาบุก อาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือกอหนึ่งมาฉอหนึ่งนะครับเรือกอหนึ่งมาที่ฉอหนึ่ง กดต่อขุนของหมากดำนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนไปที่จอ7นะครับอยู่ตากดอดขนมหวานนะครับหลบขุนปลอดภัยนะครับผม เมื่อหมากขาวพร้อมแล้วนะครับท่านอาจารย์บุญสืบเปิดฉากการรบทันทีนะครับดันเบี้ยฉอ3ไปฉอ4นะครับ ขึ้นไปโจมตียอมให้เบี้ยนอกกินเลยนะครับผมเพื่อเป็นการบุกเข้าตีหมากดำนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เบี้ยกินตัดนะครับ อาจารย์บุญสืบใช้เบี้ยกินขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่นะครับ และมีจุดประสงค์จะทิ่มเบี้ยคล่อมโคนคล่อมม้านะครับจังหวะนี้ บังคับท่านอาจารย์สิงห์ร้ายต้องยันเบี้ยไว้นะครับ อาจารย์บุญสืบลำเลียงม้าขึ้นไปจอ3สวยงามนะครับจังหวะนี้ ถ้าอาจารย์สิงห์ร้าย จะต้องตัดสินใจใช้เบี้ยกินแลกนะครับ ตอนนี้จังหวะการเดินและตำแหน่งนะครับอยู่ที่หมากขาวยืนดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าจังหวะนี้นะครับท่านอาจารย์สิงห์ร้ายพลาดนะครับผม ถูกหมากขาวดันเบี้ยเข้าไปคล่อมจับกินโคนกับม้า นะครับ ถือว่า เป็นจุดแพ้ของเกมนี้เลยนะครับผม ม้าถอยไป8นะครับ เบี้ยกินหงายนะครับ โคนลำเลียงกินขึ้นมา โคนกินไล่เรือนะครับ เรือกด ท่านอาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงโคนนะครับขึ้นไปที่ฉอ5อาจารย์สิงห์ร้ายยกม้ามาที่คอ6ครับ อาจารย์บุญสืบนำเรือไปตีรุกที่ชอทั้ง7นะครับ ขุนหลบไปที่จอ8นะ จังหวะนี้นะคะท่านอาจารย์สืบยกม้าจากจอ3ไปที่ชอช้าง4ไล่เรือนะครับ จังหวะนี้ถือว่า ทำให้หมากขาวชนะเลยนะครับผม เพราะว่าเรือครับ ถูกไล่นะครับไม่ว่าเรือของหมากดำจะหนีไปตามไหนนะครับ หมากขาวจะโจมตีอย่างนี้นะครับผม คือยกม้าไปตีรุกนะครับ ขุนหลบ แล้วก็กินโคนนะครับ ถ้าหมากดำกินตอบนะครับ เรือตีรุกจนครับผม นะครับ นี่คือเกมนะครับในสมัยขุนทองคำนะครับลีลาการเดินหมากของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบหมากขาวนะครับผม พบกับท่านอาจารย์สิงห์ร้าย8 ริ้วหมากสีดำนะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับก็ถือว่า จบลงไปแล้วนะครับผมหวังว่าจะทำให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับผม ไว้ติดตามรับชมกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ครูพงษ์ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ